สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ เรื่องของชวนชมพี่น้องครับ ไม่มีสิ้นสุดนะครับพี่น้องสำหรับ พี่น้องท่านไหนที่กำลังวางแผนที่จะ สร้างอาชีพ รายได้เสริมหรือรายได้หลัก กับ วิธีการเลี้ยงชวนชมนะพี่น้องครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปพี่น้อง ตลาดมันเปิดกว้างมากนะครับสำหรับชวนชมนะครับ เราจะ ปลูกแบบไหน ก็ให้ไปหาศึกษาดูนะครับแต่ละสายพันธุ์พี่น้องครับไม่ว่าจะ ชวนชมแบบ โชว์รากโชว์โขด โชว์ทรงพุ่มหรือโชว์ดอกนะครับก็มีหลายวิธีพี่น้องนะครับ แม้แต่ชวนชมต้นนี้พี่น้องครับนี่ซึ่งเป็นต้นแม่ของบาร์บี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปมันไม่สิ้นไม่สุดจริงๆนะครับ วิธีการเลี้ยงของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันพี่น้องนะครับ ต้นนี้เป็นแม่พันธุ์ ของบาร์บี้ ชวนชมดอกซ้อนนะครับดอกเขาจะแบบนี้พี่น้อง นะครับอันนี้เป็นลักษณะของบาร์บี้นะครับแม่พันธุ์เลยนะครับ แต่ผมจะให้ดูก็คือต้นเดียวกันนะครับแต่ว่าดอกเขาเปลี่ยนไป นั่นเป็นเพราะว่า วิธีการเลี้ยงที่แตกต่างกันหรือเปล่า ต้นนี้ ไม่มีปุ๋ยกินหรือเปล่านะครับขาดปุ๋ย ขาดการบำรุงหรือยังไงเขาถึงได้กลายพันธุ์นะครับ ดอกออกมาแบบใหม่นะพี่น้อง ต้นนี้ผมก็รดน้ำอยู่พี่น้องครับนะ ดอกออกมาแบบใหม่กลายเป็นแบบหางประกัดไปนะพี่น้อง แต่ว่าออกไปในทางทิศ ทิศทางที่ดีนะครับสวย นี่ครับ นะครับ นี่ อันนี้บาร์บี้นะพี่น้องครับ ต้นเดียวกันต้นแม่เลยนะครับจะให้ดูว่า นี่พี่น้องครับ ดอกเขาออกมา กลับกลายเป็น สีอื่นไปนะครับ สีสวย ไม่เหมือนแม่พันธุ์นะครับพี่น้อง ต่างกันเลยพี่น้องครับเห็นไหม เดิมทีบาร์บี้ต้นนี้ ดอกเหมือนกันหมดเลย ทุกกิ่งเลยนะครับทุกกิ่งพี่น้องครับดอกเดียวเลยนะครับจะเป็นสีนี้เลย นะครับแต่วันนี้พี่น้องครับเขาเปลี่ยนมาเป็นลายนี้นะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องดีของผมนะครับพี่น้องครับเมื่อเขามา มาเป็นดอกลายนี้นะครับผมก็จะขยายพันธุ์เอาพี่น้องนะครับ สวยไปอีกแบบนะครับ ผมจะให้ดูพี่น้องครับ เพี้ยแป้งนะครับ ผมเอายาฉีดเอานะครับฉีดไม่ตายผมก็ เอาไม้ เสียบลูกชิ้น เอาไปม้วนม้วนม้วนออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพี่น้องครับ ว่าเพี้ยแป้งหรือเขาเรียกเพี้ยอะไรผมก็ไม่รู้พี่น้อง มันมาเกาะ อยู่ตรงโคน ตรงช่อดอกนะครับ เยอะแยะไปหมดผมฉีดยาแล้ว ผมก็จะเอาไม้ไปหมุนหมุนหมุนออกมานะครับด้านในมันจะเป็นตัวนะครับเป็นตัวพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ จะมองเห็นเลยนะครับนี่ขาวๆพี่น้องนะครับ อันนี้คือเพี้ยแป้งครับผมเรียกเพี้ยแป้งพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะ เอาขึ้นมาให้ดูพี่น้อง จะเป็นใยนะครับ จะมีใย ห่อหุ้มตัวของ เพี้ยเอาไว้อยู่นี่นะครับ ด้านในมันจะเป็นตัวนะครับพี่น้องครับนี่มันจะเป็นตัวนะครับ ถ้าผมบีบออกมามันก็จะเป็นน้ำสีแดงๆนะครับ นะครับ มันไม่หมดนะครับพี่น้องมันไม่หมด แต่ก็เริ่มบางตาแล้วพี่น้องครับนะก็ไม่ค่อยจะมีแล้วพี่น้อง มาดูเรื่องของเราพี่น้องครับ ทำไมต้องเป็น บี หนึ่ง นะ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังจะไป หา ยาหาปุ๋ยมาเอาไว้ปลูกชวนชมนะครับก็แนะนำเลยนะครับ อย่างแรกเลยพี่น้อง เรื่องของปุ๋ยนะครับ แม้แต่ บี หนึ่ง ก็คือปุ๋ยนะครับ เราเรียกกันว่าน้ำยาเร่งรากนะครับจริงๆมันเป็นสารโบรอนนะครับ ที่ละลายน้ำได้เอาไปฉีดพ่นทางใบนะครับหรือผสมน้ำรดลงไปในต้นนะครับ บี หนึ่ง นะครับพี่น้องครับ บี หนึ่ง นะครับช่วยในการเร่งรากนะครับ เร่งรากได้ดีพี่น้องนะครับ มันเป็นปุ๋ยเคมีนี่แหละพี่น้องครับปุ๋ยน้ำนะครับแต่เราเรียก บี หนึ่ง B Star นะครับ สำหรับการเร่งรากนะครับ <coughs> ก็ใช้ บี หนึ่ง นะ ส่วนปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับพี่น้องครับออสโมโคสนะครับ สูตร สิบสาม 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 นะครับผม ก็ไปซื้อกันมานะครับ ต่อมาครับออทุสนะครับถ้าพี่น้องท่านไหนมี ยาดีกว่าออทุส ก็แนะนำไปใช้ตัวนั้นเลยนะครับหรือเป็น พวกยาเส้นพวกใบสะเดา น้ำส้มควันไม้หรือลูกยอหมักนะครับเอามาฉีดพ่นไล่แมลงได้อันนั้นปลอดภัยไม่ใช่สารเคมีนะครับสำหรับ พวกน้ำหมักต่างๆนะครับพี่น้องครับเอามาไล่แมลงนะครับ ส่วนที่ถามมานะครับ เอฟ ซี ถามมาผมใช้อะไรแคลเซียมอะไรผมใช้ตัวนี้นะพี่น้องครับ ไม่ได้โฆษณาให้นะพี่น้อง สาหร่ายสกัดเข้มข้นนะครับเป็นสาหร่ายสกัดเข้มเข้มข้นนะครับพี่น้องครับ เห็นไหมแตกตาดอกสีสดสวยขั้วดอกเหนียวนะครับผมมาใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ตราดอกบัวแก้วนะครับพี่น้อง ก็เป็นสาหร่ายสกัดเข้มข้นนะครับหรือท่านไหนไม่มีแบบนี้ก็ ที่เขาฉีดกล้วยไม้แหละพี่น้องครับ เอามาฉีดเลยเหมือนกันเหมือนกัน ทั้งปุ๋ยทั้งยาพี่น้องออสโมโคสนะครับสูตร สิบสาม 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 นะครับออทุสเอาไว้ไล่แมลงนะครับผมสตาร์ บี สตาร์หรือ บี หนึ่ง เอาไว้ช่วยการเจริญเติบโตของรากช่วยในระบบของรากนะครับ และแคลเซียมที่ผมใช้ก็คือสารสกัดเข้มข้นนะครับจากสาหร่ายนะครับผม มาดูผลงานของการใช้ บี หนึ่ง นะครับผมก็ถอนขึ้นมานะ เพราะว่าชวนชมผมถ้าปล่อยเอาไว้ก็จะตายนะครับ เพราะว่ารากมันยาวเหลือเกินพี่น้อง ไม่มีปุ๋ยกินนะครับเพราะว่าเป็นชวนชมนั่งแท่นเอาไว้นะครับผม ก็ถอนขึ้นมาล้างนะครับพี่น้องครับนี่ อันนี้ก็เป็นการนั่งแท่นโดยกาวร้อนนะครับ จะมีตรงกลาง นี่เห็นไหมกิ่งตรงกลางด้วย ติดแล้วล่ะพี่น้องครับช่อดอกมาแล้วนะครับแต่ว่าผม ดูว่าไม้ต้นนี้มันอยากจะโทรมไปหน่อยนะครับผมก็เลยถอนขึ้นมา เอาปุ๋ยขี้วัวให้กินอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำยา บี หนึ่ง ลดลงไปนะ ไม้ก็ไม่สามารถจะ แตกใบออกมาให้ผมเยอะแยะได้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีปุ๋ยกินนะพี่น้อง แต่ดูระบบรากพี่น้องครับนี่ ผมก็จะเอาแขวนไว้พี่น้องครับนะประมาณสามวันสี่วันนี่แหละนะครับไม่แขวนนานไม้ต้นนี้ เต็มทีว่าจะปลูกเลยครับแต่ว่ารากมันเยอะเกินไปพี่น้องครับ ก็จำเป็นที่จะต้องเอาไปแขวนไว้ก่อนนะ ไหนๆก็ถอนแล้วพี่น้องครับล้างน้ำให้สะอาดเอาไปแขวนไว้นะครับไม่ต้องไปรีบร้อนมัน แต่ว่าไม้ต้นนี้นะครับพี่น้องครับมันนั่งแท่นนะครับ เพิ่งจะติดดีนะครับผมไม่สามารถที่จะเอาแขวนไว้นานได้นะครับ ผมจะปลูกเลยก็ได้พี่น้องครับแต่ว่าไหนๆถอนขึ้นมา ก็พักไม้เอาไว้ดีกว่านะครับ ส่วนใบพี่น้องครับนี่ตัดด้วยนะครับเวลาเราถอนไม้ขึ้นมาเราจะต้องตัดใบทิ้งด้วย ไม่เช่นนั้นนะครับปล่อยไว้นานๆ ชวนชมมันจะคายน้ำออกมานะครับ มันจะทำให้ ลำต้นเหี่ยวได้นะพี่น้องครับ รากก็เยอะแยะเลยนะครับเป็นรากตะขาบนะพี่น้องครับ พูดเรื่องตะขาบพี่น้อง เอาลงดินปลูกยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับหนูมากินต้นชวนชมเละหมดแล้วนะครับพี่น้อง เป็นยังไงกันแน่เนาะหนูนี่นะครับ ชวนชมมันขมก็จริงพี่น้องครับแต่ว่า ลำต้นมันยังอ่อนอยู่นะครับหนูมันก็กินนะครับ รากตะขาบปลูกเอาไว้พี่น้องครับหนูกัดกินหมดนะครับ นี่พี่น้องครับ รากมันยาวแบบนี้นะครับผมปลูกในอ่างบัวนะครับกระถางบัวพี่น้อง ช้ำหมดเห็นไหมเนี่ย ถ้าผมไม่ถอนนะครับไม้ผมจะเน่าเลยนะครับนี่ ผมก็สังเกตดูที่การแตกใบออกมาพี่น้องครับใบไม่ค่อยอยากจะออกนะครับ มันก็เป็นเพราะดินเรานี่แหละนะครับ ผมก็เลยถอนขึ้นมาเห็นไหมพี่น้องครับนี่รากปลายรากเขาเน่านะครับ ถอนแล้วก็ล้างให้สะอาดพี่น้องครับเอาไปแขวนไว้นะครับ ไม่ต้องไปรีบร้อนนะครับ ครับผมพี่น้องครับ ก็ <coughs> เรื่องของปุ๋ยของยานะครับ ก็ไปหาเอาพี่น้องนะครับ ส่วนเรื่อง สารที่ผมใช้อยู่นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ผมใช้นะพี่น้อง อีกตัวหนึ่งก็คือสารแตกตากิ่งไซโตคินินนะพี่น้องครับ สารแตกตากิ่งไซโตคินินนะครับ เร่งการแตกตากิ่งได้ดีมากนะครับพี่น้องครับก็ เคยบอกไปแล้วนะครับวิธีการใช้นะครับ ก็เอามาไปหามาพี่น้องครับเอามาฉีดพ่น ชวนชมของเรานะ สารแตกตากิ่งนะครับ ไซโตคินินนะครับปุ๋ยออสโมโคสสูตรเสมอ สิบสาม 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 นะครับ ยาไล่แมลงไม่จำเป็นจะต้องเป็นออทุสเสมอไปนะ และ สาร แคลเซียมที่ผมใช้ก็คือสาหร่ายสกัดเข้มข้นนั่นเองนะ หรือที่ เขาเอาไว้ฉีดกล้วยไม้นะครับพี่น้องครับก็ไปหาซื้อมานะครับ และสุดท้ายก็คือ บี หนึ่ง นะครับหรือ B Star เป็นปุ๋ยเคมีทั้งนั้นเลยที่ผมพูดมานะครับ เอามาใช้กับชวนชมนะครับ อันนี้เป็นชวนชมนั่งแท่นแบบ หกสีนะ ผมใช้ ตออาราบิคัมนะครับพี่น้องครับหรือที่เขาเรียกกันว่าก๊อตนะครับเอามานั่งแท่นนะครับ อันนี้ นะครับจะต้นใหญ่หน่อยนะอันนี้กระถางบัวพี่น้องครับ ประมาณสิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้ว นี่เห็นไหม ผมปลูกเอาไว้นะครับพี่น้องครับ บางกิ่งพี่น้องบางกิ่งบางกิ่งก็ยังไม่มีใบออกมาเลยนะครับ ยอดอ่อนเกินไปหรือเปล่านะครับผมเอากิ่งมานั่งแท่นอาจจะเล็กเกินไปนะครับคงจะต้องใช้เวลากันนะ กว่าเขาจะมีดอกมาให้เรานะครับ นั่งแท่นติดไว้ตั้งนานแล้วพี่น้องครับแต่ดอกไม่มานะครับ อันนี้ก็ เป็นชวนชมที่ใช้สะแคลเซียมนะครับ สารสกัดเข้มข้นนะครับสาหร่ายนะครับสาหร่าย อันนี้เป็นดอกของรวยจังเลยนะพี่น้องครับดอกรวยจังเลยนะครับ เป็นชวนชมดอกซ้อนเหมือนกัน แต่ว่า มันดูสวยหน่อยนะครับเพราะว่าผมเอาไว้ใน ตอที่มันมีความใหญ่มากๆเลยนะครับตอต้นนี้มันมีอายุเยอะนะครับพี่น้องครับ ไม้อย่างนี้พี่น้อง ผมใช้เวลาปลูกหลายปีมากเลยนะครับกว่าผมจะได้ตอมา ใช้เวลาไปประมาณ สี่ห้า ปีด้วยซ้ำนะครับไม้ต้นนี้นะครับ เพียงแต่ว่าโครงสร้างกิ่งมันไม่ค่อยถูกใจผมนะครับผมก็เลย จัดการ วางโครงสร้างเอาไว้นะครับแล้วผมก็เอามานั่งแท่นไม้สีนี่นะครับผม จากไม้ขี้เหร่ไม่มีราคาพี่น้องนะครับ เราทำให้มันมีราคาขึ้นมา เราทำให้เขามีราคานะครับ อย่างที่ผมบอกนะพี่น้องชวนชมมันไม่มีสิ้นสุดหรอกนะครับ จินตนาการของเรานี่แหละ เป็นช่อเลยนะครับพี่น้องครับเป็นช่อเป็นพุ่มเลยนะครับ จัดไปพี่น้องครับนะท่านไหนที่สนใจอยากจะปลูกอยากจะเลี้ยงชวนชมนะครับ ไม่ต้องรอแล้ว <coughs> นะครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง นี่ประมาณสี่โมงเย็นนะครับผมอัดคลิปวิดีโอ แต่ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยพี่น้องนะครับ วันหนึ่งกินข้าวเวลาเดียว ผมจะเขี่ยเกสรแล้วนะครับพี่น้องครับไม้ต้นนี้นะครับ ดอกเข้ามาเยอะนะครับ ผมก็จะเขี่ยเกสรเอาเมล็ดนะครับเอาเมล็ด นะครับ ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ <coughs> ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ